สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมออฟ cowmein นะครับ วันนี้จะมาเสนอวิธีการที่ทำให้เราแก้ไขข้อมูลสินค้านะครับใน woocommerce ง่ายๆและเร็วเหมือนใช้งาน Excel เลยครับ ปกตินะครับ เวลาเราจะแก้ไขข้อมูลสินค้า เราจะมาที่แถบสินค้า คลิกที่สินค้านะครับ แล้วก็ไปที่สินค้าที่เราต้องการ แล้วก็กดแก้ไข นี่คือแก้ไขข้อมูลสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะแก้บางส่วนแล้วก็กดแก้ไขอย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่คือวิธีการที่เร็วที่สุดที่ woocommerce ทำมาให้เรานะครับอ่าผมจะแก้ไขข้อมูลสินค้าในหมวดหมู่ หมวกนะครับอ่าหมวก ให้เหลือราคา หนึ่งพัน บาท และมีสินค้าเหลือแค่ ห้า ชิ้นนะครับอ่ามาดูวิธีการปกตินะครับ แล้วก็กดมาที่แก้ไขอย่างเร็วอ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เหลือ ห้า ชิ้นครับ กดอัปเดตครับ หนึ่ง ชิ้น ชิ้นต่อไปนะครับ เหลือ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหลือ ห้า ชิ้นนะครับ กดอัปเดต ชิ้นต่อไปอีกครับ เหลือ หนึ่งพัน ห้า ชิ้นนะครับ อัปเดตครับ ครับเราก็ได้แล้วครับ แก้ไขราคา แล้วก็จำนวนสต็อก ซึ่งจะเห็นว่ามันเสียเวลา เพราะเราต้องคอยแก้ทีละชิ้นนะครับ ผมจะมาเสนออีกวิธีหนึ่งอ่ะคือการใช้ปลั๊กอินครับ อ่ะอย่างแรกก็ไปที่ปลั๊กอินครับ เพิ่มปลั๊กอินใหม่ แล้วก็พิมพ์คำว่า Smart Manager นะครับ ครับผม ครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ ปลั๊กอินตัวนี้ชื่อเต็มๆว่า Smart Manager for WooCommerce and ดับเบิลยู พี อี ซี นะครับ เป็นตัว Lite นะครับ ก็จะมีการจำกัดข้อมูลบางอย่าง เดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังในภายหลังครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็กดใช้งานครับ จากนั้นนะครับจะมาที่หน้าให้ข้อมูลของเจ้า Smart Manager นะครับ เวลาเราใช้งานเจ้า Smart Manager นี้จะอยู่ที่แถบสินค้านะครับ แล้วก็ล่างสุดนะครับ Smart Manager ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ มาดูกันนะครับว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ หน้าตามันเหมือน Excel เลยครับ ที่สำคัญใช้งานง่ายเหมือนกันไหมครับ แต่เมื่อกี้นะครับที่ผมลดราคาเหลือ หนึ่งพัน บาท คราวนี้ผมจะลดเหลือแค่ ห้าร้อย บาท แต่ใช้วิธีของ Smart Manager นะครับ สต็อกด้วยผมจะปรับเป็น สิบห้า ชิ้นนะครับ ผมเพิ่ม เอส เค ยู ให้ด้วยครับ ครับ กดเซฟครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้แก้ สาม ชิ้น ผมเพิ่มแก้ เอส เค ยู อีก เห็นไหมว่ามันเร็วต่างกันแค่ไหน อ่ะทีนี้บางคนอาจจะคิดว่าหรือจะแก้แค่ในปลั๊กอินหรือเปล่า ใน woocommerce อาจจะไม่ได้แก้อะไรผมจะเปิดให้ดูนะครับ เข้าไปที่สินค้านะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าข้อมูลทั้งหมดโดนแก้แล้ว คลังสินค้าก็เป็น สิบห้า ชิ้นนะครับ ราคาลดก็ ห้าร้อย บาทครับ เอส เค ยู ก็มาแล้วครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เร็วขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าสมมุติว่าอยากจะค้นหา เช่น อ่า ผมจะค้นหาคำว่า cap นะครับ cap นะครับ ก็จะโชว์สินค้าที่มีคำว่า cap ออกมานี่ครับมีสองชิ้นนะครับหรือการค้นหาแบบ Advanced นะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีสินค้าเยอะมากๆนะครับ เช่น name นะครับ name ก็คือชื่อสินค้าอยากได้ชื่อสินค้าแบบไหนนะครับมีสี่แบบให้เลือก is ก็คือชื่อสินค้าเท่ากับเช่นเมื่อกี้เป็น cap ก็ชื่อสินค้าเป็นคำว่า cap contain ก็ชื่อสินค้าประกอบด้วยคำว่า cap is not ก็คือชื่อสินค้าไม่ใช่คำว่า cap not contain ก็คือชื่อสินค้าไม่ประกอบด้วยคำว่า cap นะครับเมื่อกี้ผม search คำว่า cap แล้วคราวนี้ผมจะ not contain ก็คือเอาเฉพาะที่ไม่มีคำว่า cap อยู่ก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กด search ครับ นี่ครับจะเห็นว่าสินค้าที่ไม่มีคำว่า cap อยู่ในชื่อนะครับโผล่ขึ้นมานะครับนี่เราอยากจะแก้อะไรก็เข้าไปแก้ได้นะครับ ต่อไปมันยังมีการ search ที่ advanced กว่านั้นอีกก็เช่น search ด้วยราคานะครับผมอยากดูสินค้าที่มีราคามากกว่า หนึ่งพัน บาท ก็เลือกเครื่องหมายมากกว่านะครับเครื่องหมายทั้งหมดนี้ก็เท่ากับไม่เท่ากับน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับก็เลือกได้นะครับผมจะเลือกมากกว่า หนึ่งพัน แล้วก็กด search ครับ อ่าครับเรียบร้อยที่ผมจะแก้ทุกชิ้นเลยเป็นราคา หนึ่งพัน บาทเลย ก็กด หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน นะครับปุ๊บจะเห็นว่าเวลาผมกดอันที่สี่นะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนเพราะว่าเจ้าตัว Lite เนี่ยนะครับก็คือตัวฟรีเนี่ยสามารถใช้แก้ไขข้อมูลได้ครั้งละสามแถวเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากแก้มากกว่านี้ก็ต้องไปซื้อตัวโปรนะครับ หรือว่าแก้แค่เพียงสามแถวเนี่ยก็เพียงพอสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอย่างเราๆแล้วนะครับ นอกจากว่าวันหนึ่งแบบเรามีออเดอร์เยอะๆมีสินค้าเยอะมากๆแล้วก็มีรายได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ สามารถไปซื้อตัวโปรซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาเราเพิ่มได้อีกนะครับ แต่ว่าการที่เขาห้ามเราแก้สามแถวเขาไม่ได้ใช่ว่า ห้ามแก้สามช่องนะครับเราก็ยังสามารถแก้ช่องอื่นได้อีกนี้นะครับ แก้ได้ปกตินะครับ แล้วก็กด save ครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เจ้าตัว Smart Manager นี้ยังแก้อย่างอื่นได้อีกนอกจากราคาหรือสต็อกนะครับ นี่ครับก็คือ name นะครับก็คลิกเข้าไปแก้ได้ราคาพูดแล้วนะครับ sale price พูดแล้วสต็อกพูดแล้ว เอส เค ยู แก้ให้ดูแล้วครับ ส่วน category แก้ไม่ได้ครับแล้วก็ product type สามารถแก้ได้นะครับมีสี่ชนิดให้เลือกก็ simple grouped variable แล้วก็ external นะครับน้ำหนักนะครับแล้วก็ สถานะก็คือ publish pending review draft private นะครับ ก็สามารถแก้ได้เหมือนกัน และสำหรับสินค้าอีกชนิดหนึ่งคือสินค้าแบบ variable นะครับ ซึ่งคือสินค้าที่ มีคุณสมบัติให้เลือก เช่นอย่างว่ารองเท้ามีสีเขียวสีดำมีไซส์แปด เก้าสิบอย่างเงี้ยครับคือว่าสินค้าจะมี variable ให้ลูกค้าเลือกใช่ไหมฮะ เราสามารถกดแสดงตัว variation ได้ตรงนี้นะครับก็กดเข้าไป มันจะแสดงออกมาครับอย่างเช่นรองเท้ายี่ห้อนี้นะครับรุ่นนี้มีให้เลือก ทั้งหมดหกแบบนะครับจะเห็นว่าเป็นสีเขียวเบอร์สิบเอ็ดสีดำเบอร์สิบเอ็ดก็จะมีออกมาให้ เห็นทุกอันเลยนะครับแล้วเวลาเราอยากจะแก้เราก็สามารถแก้ได้ เหมือนเคยเมื่อกี้เลยครับก็กดเติมราคาไปนะครับ กรอกเข้าไป แล้วก็กด save ครับนี่คือผมลดราคาเหลือสามสิบหมดเลย เห็นไหมครับว่ามันเร็วขึ้นแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการแก้แบบเดิมๆของสินค้า variable นะครับ กดเข้าไปที่หน้าสินค้านะครับ ก็จะทำให้ดู การจะแก้สินค้า variable นะครับ ต้องไปแก้ที่ตรงปุ่มแก้ไขเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแก้ไขอย่างเร็วไม่มีให้แก้นะครับ ต้องกดเข้าไปครับ แก้ไข จากนั้นนะครับ เราก็มาที่ โซนข้อมูลสินค้านะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ ก็กดขยายครับ แล้วก็ต้องไล่แก้ไปนะครับ นี่ครับ ราคาอยู่ตรงนี้ ราคาลดอยู่ตรงนี้ ไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมานะครับ ซึ่งยุ่งยากมากกว่าเดิมที่สำคัญทำให้ตาลายด้วยครับ แล้วก็ต้องกดอัปเดตอีกนะครับ แต่ถ้าแก้ด้วย Smart Manager ก็ง่ายแบบเมื่อกี้นะครับ ครับยังไม่หมดเท่านี้ครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากแก้ข้อมูลทั้งหน้าแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เราสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เช่น สินค้าที่เป็น variable ตัวเมื่อกี้นะครับ เราคลิกได้ตรงนี้ ก็จะโชว์เป็น pop up ขึ้นมาเลยครับ เหมือนกับหน้าเมื่อกี้เนี่ยครับ ข้อมูลทั้งหมดเหมือนกันครับ แก้ไขได้เหมือนกันเลยครับ แต่อยู่ในหน้าของ Smart Manager ไม่ต้องออกไปไหนเลยครับ ครับ ผมก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะหาอะไรที่ดีๆ มีประโยชน์หรือเจ๋งๆนะครับ ที่ทำให้การทำงานเราเร็วขึ้นและดีขึ้น มานำเสนอทุกท่านอีกนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถติดต่อสอบถามได้ตามภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์เพจหรือติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ